มาอีกแล้ววันนี้ อยากกินแหนม อยู่เมืองนอกไม่มีขาย ต้องทำกิน สั่งกินก็ได้ แต่มันแพง มีหนังหมูนิดนึง มีกระเทียมแล้วก็พริกไทย แล้วนี่น้ำตาล อยากใส่น้ำตาลด้วย ติดน้ำตาลมาก ทำตามที่ตัวเองชอบ ชอบในสิ่งที่ตัวเองกินก็ต้องตามใจตัวเอง นี่แล้วก็ผงแหนม แล้วนี่หมูบดกิโลนึง ใส่ถุงมือ จริงๆก็ล้างมือละ แต่ก็เดี๋ยวจะหาว่าไม่ถูกสุขลักษณะอนามัย <laughs> เอาใส่หนังหมูไปละอันเนี้ย เดี๋ยวขยำก่อน ถ้าหมูนี่เอาไปแช่แข็งแล้วนะ แช่แข็งแต่แช่ไม่นาน ผงแหนมลงทีหลัง เอารสดีใส่ไปก่อนเลย แล้วก็ขยำ ตามด้วยน้ำตาล น้ำตาลแค่ช้อนเดียว ช้อนครึ่ง เคล้าให้เข้ากันก่อน ใส่ถุงมือมันเคล้าไม่ถนัด มันไม่เหมือนมือเปล่า มือเปล่ามันดีกว่า มาเลย เอาผงแหนมใส่ที่เนี่ย แล้วก็เคล้า ขอใช้มือเปล่าแล้วกัน ใช้ถุงมือมันไม่ถนัด มันเหนียวมาก ผงแหนมใส่ แล้วก็เคล้าให้มันเข้ากัน แม่บ้านออสเตรเลีย พอเคล้าได้ที่แล้วเป็นแบบนี้ แล้วก็จะมาใส่ถุง ทิ้งไว้สัก 2-3 วัน เพราะว่าที่นี่มันหนาว ไม่งั้นมันไม่เปรี้ยว ถ้าใครชอบเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยก็แล้วแต่ แต่นี่ชอบกินเปรี้ยวก็เอาใส่ถุงแล้วก็ทิ้งไว้ แล้วก็จะเอาไปย่างอีกทีนึง กดให้มันแน่น ให้มั่นใจว่ามันแน่น แล้วก็เอายางรัด ได้เป็นแบบนี้ เดี๋ยวทิ้งไว้สัก 2-3 วันแล้วค่อยเอามาย่าง เสร็จแล้ว ห่อเสร็จละ เอาทิ้งไว้ประมาณ 3 วันแล้วค่อยมาย่างอีกทีนึง เพราะว่ามันจะได้เปรี้ยวอร่อย
South Australia. How quickly this all turns, though. Chaser needs four. 14 seconds on the clock. Time restarts now. In business terms, PR stands for public relations. Correct. Mary Jo Fernandez was a champion tennis. Correct. A series of children's books by Nigel Hinton is Beaver what? Dan? Stop the clock. A series of children's books by Nigel.